มาเด้อครับกินข้าวแซ่บๆกับนายเก้าครับ นึ่งปลาตำแจ่ว ข้าวเช้าจะกิน10 โมงครับ หนึ่งสุกพอดีเลยผัก ปลานิลตัวใหญ่ๆครับมาเด้อแซ่บๆ เฮ้ยพูดหน่อยดิ กินอย่างเร่งเลย ครับ เดี๋ยวจะกำหนดให้เด้อแล้วลดน้ำหนักนะ พอไม่กำหนดให้ก้าวก็ จะกินเยอะน้ำหนัก80แล้ว84ใช่ไหม จานมาแบ่งให้บ่
กินไปเลย
กินพอดีพอดีเด้อ
กินไปเลยกินผักกินปลาข้าวเดี๋ยวกินเยอะ
ไอ้ก้าวมันทำเหมือนทำเวลาไง
อืมใจเย็นๆนะลูกนะเคี้ยว
ช้าช้าใจเย็น
เคี้ยวให้ละเอียด
ไม่กินเยอะมาก
อืม ผักแม่ก็หนึ่งหลายอยู่ บ่พอแม่อีก
พ่อแบ่งไว้ด้วย แบ่งไว้พี่เกมนะ
วางดีๆเดี๋ยวมันจะนอนลงในจานเขาละ
เฮ้ยเบาเบาก้าว เดี๋ยวจานมาแบ่งดีกว่ามั้ง
เออว่าบอกเหมือนมันหยิบเมื่อสุหน่อยตัวนี้โอ้มาท่านแล้วล่ะมันกินซะ
ไม่ แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
มันกินผู้เดียวเนาะ
อืม
พอแล้วอันนี้ไม่ต้องกินทั้งนั้นนะ
พอแล้ว อ้วน นายก้าวอ้วนไง อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก เป็นโรคอ้วน เหมียว เหมียวรอกินปลาครับ
โอ้ยโดนกัดนะ
เหมียว
แก้ม
กินปลาไหม
แดง ผู้สาวกัดมา
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันครับ นึ่งปลา นึ่งปลานิลใหญ่ครับ กับตำแจ่ว ตำแจ่วมะเขือเทศ บ้านๆเฮาครับ แซ่บๆกับนายเก้าเด้อครับ อร่อยไหมนายเก้า
มาว่า อืม
มาเด้อครับแซ่บนายเก้าแซ่บๆกับนายเก้าครับ
หน้านี้มะขามยังไม่สุกดีเนาะ โอ้ย จุ่มลงไป
เดี๋ยวเช็ด ไอ้เหมียวมันนั่งรอกินหัวปลา
เอาออกก็หน่อย เอาไว้แล้ว แต่กินไม่ถามหาอะไรเลย เรามากินกับมะขามดองแม่รู้แล้ว ขามดองหวานอยู่แล้วยังมาใส่น้ำตาล
หืม
เรามากินกับมะขามดองคิดออกแล้วไปเปิดตู้เย็นเห็นมะขามดอง
อืม
ไม่เห็ดกินกันมะขามดองกับหวานอยู่แล้ว แล้วมาใส่น้ำตาลหวานเติมไปอีก
อืม ใส่มันแซ่บครับ มัน นัว จ้ำแจ่วครับ
ใช่ใช่ เอาเสลียนใส่น้ำปลา
ใส่มะเขือเล่น
ไม่ได้ใส่ปลาแดกนี่
ใส่ปลาร้า
บ่แม่นใส่น้ำปลาอย่างเดียวเลย
ใส่น้ำปลามา
น้ำปลา
แซ่บๆไอ้เหมียวรอแป๊บเดียวเด้อ
ไม่ได้ใส่ปลาร้าวันนี้
เดี๋ยวได้กิน นั่งถ่าครับเฝ้าหัวปลา กลางคืนออกไปล่องไปเที่ยว
หาผู้สาว
หาผู้สาว เช้ามาแล้วหิว
ผู้สาวเป็นถ่ายอยู่ข้างหลังคาตัว
อืม
นะ
รอหัวปลา <laughs> พริกเมละกาบ เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่พริกก็เอานี่ออก
เออเอาก้างมันออกเลย
หยิบดูเบาๆสองมือ
ระวังปักมือเด้อ
รูดขึ้นมาเออ เอาไม่กินน่ะอันนี้ ใส่ขยะ เย็นกิน จะได้
อืม มัน รอแป๊บ เป็นหนูน้อย
กินข้าวก็แซ่บแล้วนี่
มันดี10 โมงแล้วพ่อยังไม่ลงมือทำงานเลย อากาศหนาว หนาวซุมื้อครับ ตอนเช้า11 องศาเมื่อเช้าครับ
ผักบ่
อยู่อุดร
ไม่ดูผัก เอาดูผัก
อากาศเย็นครับอีสานเหนือ เย็นครับ
เอามันดีๆปลาที่เหนียวหมู นี่ค่ะ
ด้วยลูกนั่นเด้อ
เดี๋ยวไม่ดู
อืม
นี่ไง
สองคน เดี๋ยวจะเอาเหงือกปลาให้เด้อเหมียวเอ้ย
เหมียวมานี่มา เหมียว อันแข็งๆกินไหมเนี่ยเออเบาดอกรอกินอันนั้นซะ อันนี้เดี๋ยวเป็นเปียกอันนี้ไม่แข็งหรอก เดี๋ยวให้กินก่อนหิวอีหลีได้กิน
แซ่บครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เอาปลาก่อนนะ
หนึ่งปลาแซ่บๆ ปลานิลครับ อากาศหนาวๆหนึ่งผักกาด ส้มดอกผักกาดนะครับ
ไม่เอาไม่เอามานี่มาเนี่ย เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
แซ่บๆเด้อครับ
นั่งสวยก็ไปกินแบบว่าหมดหรอก
อืม
สองรวยพ่อ
หอม หอมกินผัก
เออเดี๋ยวแม่เอาให้ หัวปลาเลย
หัวปลาเห็นไหมเอาแบบ
เมื่อนั้นมา
นี่น้ำกินง่าย เดี๋ยวนี่ของคน เดี๋ยวนี่เดี๋ยว อ่ะ
โอ้ยแข็งเกลือแรกอันนี้
ไป เอาให้แมว เสียงแมวฮ้องได้ยินไหมครับ หิว
พอละ มาเอาของใส่กันหน่อย
ท่าทางจะหิวหลายเหมียว
5-6 ปีแล้วแม่เหมียวเนี่ยอายุมันน่ะ6 ปีแล้วอายุ6 ปีแล้วเฒ่า
เป็นแมวจรจัดนายเลยตนแล้วมาเลี้ยง
แมวเฒ่าไปลูกไปแมวเฒ่าแมวเฒ่า
อยู่นำมา6 ปี
แมวเฒ่าแมวเฒ่าแมวเฒ่า
ผู้หญิงหลายคนแล้วเด้
แมวเฒ่าได้เมียเยอะแล้วเด้อเห็นว่า6 ปีนี่โอ้ยได้เมียหลายตัวแล้วเด้อมีลูกเยอะแล้วแต่ไม่ได้เลี้ยงสักตัว
ที่นั่นเด้มันจะมาหวง แมวยายอะไรนะแมวยายทอง มันหาวกันแบบตัวของเรา
โอเคครับ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ
มองไปให้